สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์ คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ในเช้าๆแบบนี้มาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนค่ะว่าพลังงานของทุกคนเป็นอย่างไรบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลายามเช้าของการเริ่มต้นวันใหม่นะคะ ต้องมาฟังอะไรที่มีความสุขนะ สร้างภูมิต้านทานจิตใจของเรา สร้างพลังใจของเราให้มีความสุขทุกๆวันนะคะทุกคน วันนี้วันที่ แปด ธันวาคมนะคะ เร็วมากเลยเนาะ อีกไม่กี่วันก็เข้ากลางเดือนแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็เราจะมาเข้าดาวน์นะคะ ถอยหลังกันเริ่มปีใหม่นะ เราก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วนะคะ เจอกันเข้าปีที่ เอ๊ะ น่าจะปีที่สามหรือปีที่สี่นะคะ ทุกคนประมาณนี้ มาดูค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน พลังงานของทุกๆคนในเช้าวันนี้เป็นยังไงบ้าง พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่อยากเอาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในเดือนธันวาคมแบบนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไง ใบแรกเลย Nine of Cups ใบที่สอง Judgment คุณกำลังเตรียมตัวนะที่จะได้รับสิ่งที่ สิ่งที่ขอไว้ สิ่งที่อธิษฐานไว้ ในความรู้สึกเชื่อใน เชื่อในสิ่งที่คุณเป็น เชื่อในสิ่งที่ ที่คุณมี Nine of Cups เป็นพลังแห่ง พลังงานแห่งความสุขนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง มีความพร้อมในทุกๆด้าน ปลดปล่อย ปลดเปลื้องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ต้องการ อะไรที่คุณค้างคา อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ อย่างที่ย้ำเสมอนะ กับอะไรที่ค้างคา เราสามารถที่จะวางแผนที่เราจะโฟกัสสิ่งใหม่ๆก่อน ก่อนที่ ก่อนที่เราจะได้รับคำตอบสิ่งนั้นซะอีก เพราะว่าบางอย่างที่มันค้างคาไว้ บางอย่างที่หาคำตอบ บางอย่างที่ยังไม่ได้คำตอบเลย ถึงแม้เราจะรู้สึกว่ามันควรที่จะเป็นแบบนั้น มันน่าจะใช่นะ มันจะจริงหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย ถ้ามันยังไม่ได้คำตอบ ถ้าเรามัวแต่คิดแต่เดิมๆนะคะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าหมดเวลาเสียเวลากับตรงนั้น ทำให้เรารู้สึกคิดเครียดเครียดไปอีก เพราะฉะนั้นปลดปล่อยอะไรเก่าๆเดิมๆนะถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจไปสู่วันข้างหน้า เชื่อใน intuition ของคุณสัญชาตญาณในตัวเอง ความสุขความมีเสน่ห์ความสวย แล้วก็พลังงานความสุขของคุณ คือคุณกำลังได้ได้สร้างคุณค่านะคะ สร้างคุณค่าสิ่งที่พิเศษมากๆในตัวเอง เพราะว่าเป็นพลังแห่งน้ำ น้ำที่ขับเคลื่อนด้วยความสุข ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ความมีเสน่ห์ ความ ความรู้สึกแห่ง มันเป็นอะไรที่ห้อมล้อมไปด้วยน้ำอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า ความรู้สึกมันเหมือนคุณอาจจะ คอนเน็กกับธรรมชาติได้สูงมากๆในช่วงนี้ คือบางท่านอาจจะฝันถึงทะเล ฝันถึงน้ำ ฝันถึงการล่องเรือ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ judgment มันเกิดในเรื่องของการตัดสินใจ ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏเกิดขึ้น สิ่งที่คุณกำลังโฟกัสในสิ่งใหม่ แล้วบางอย่างมันกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ เป็นคำตอบ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจ เคลียร์อะไรเก่าๆเดิมๆ ผลลัพธ์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น อะไรก็ตามแต่มันจะถูกเปิดเผยเกิดขึ้นนะคะ มันจะถูกได้รับฟังได้ยิน ได้ตัดสินใจกับบางเรื่อง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว Four of Wands แน่นอนคุณกำลังใช้ตัวของคุณเองเดินวิ่งไปสู่อนาคต อนาคตแห่งความสุข อนาคตแห่งการเริ่มต้นใหม่ ผลลัพธ์ที่ทำไว้กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของงาน ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ วิถีชีวิต และก็ความสุขของคุณ King of Cups ขออภัยค่ะ King of Pentacles Seven of Wands แล้วก็ Nine of Wands คุณรู้ไหมว่านี่พลังแห่งน้ำ พลังแห่งไฟ สิ่งที่คุณมุ่งหวังคุณกำลังโฟกัสไปอย่างข้างหน้า ตอนนี้คุณพร้อม พร้อมแล้วคุณที่คุณจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างที่คุณทำไว้ ที่คุณกำลังวางแผนไว้ ที่คุณกำลังสร้างไว้ ได้รับข่าวนะคะ บางอย่างในการตัดสินใจว่าคุณจะโอเคไหม ในเรื่องของงานตรงนี้ ตำแหน่งตรงนี้ การขยับขยายการเติบโตตรงนี้ หรือว่าการเดินทางไปเฉลิมฉลอง หรือว่ากำลังที่จะวางแผน plan อะไรใหญ่ๆก้าวต่อไป คุณ คุณกำลังผลักผลักตัวเองให้ไปสู่ข้างหน้า และผลักไปข้างหน้า คุณจะไปสู่ความยิ่งใหญ่ สู่ความสำเร็จอะไรได้อยู่ที่ใจคุณในวันนี้แหละ ที่คุณพร้อมไหมที่จะทำสิ่งนั้นให้ได้ ความสดใสของคุณสำคัญมากๆ บอกเลยค่ะ ความสดใสของคุณ ความน่ารักของคุณ ไม่ว่าเราจะอยู่วัยไหนอะ ไม่ว่าเราจะอายุ ห้าสิบ หกสิบ นะคะ เราก็สามารถที่จะมาเป็น เป็นคนที่มี เป็นคนที่มีความสุขได้ เป็นคนที่มีวัยสดใส วัยสดใสมันหมายถึง เรายังมีความสนุกสนาน มีความกระปรี้กระเปร่า ยังมีความกระชุ่มกระชวย ยังมีความเป็นเด็กอยู่นั่นเอง นั่นหมายถึงว่าถึงแม้เราจะหกสิบกว่าละเจ็ดสิบเราก็ยังทาเล็บได้อยู่อะไรแบบนี้นะคะ แต่งสวยได้อยู่อย่างเงี้ยนะ คุณแม่คุณแม่กวินก็นะคะ ยังเป็นคนที่มีความสดใสอยู่นั่นแหละ คือความสดใสของคุณนั่นแหละ ไม่ว่าจะวัยไหนหัวใจเราอะสำคัญ ทุกคนเป็นตัวของตัวเอง ทุกคนมีวัยสดใสของตัวเอง มีความสดใสอยู่ข้างใน สร้างความสดใสให้กับตัวตนของคุณ ออกไปตามหาความฝันที่คุณต้องการ ออกไปตามหาสิ่งที่คุณรอคอย อะไรที่คุณรู้สึกว่า เป็นเรื่องราวเก่าๆนะคะ เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวอะไรบางอย่าง ไปได้ยินมาสิ่งลบๆมาอะไรมาผลลัพธ์อะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้น เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ยอมรับแล้วก็เดินหน้าต่อ กรรมคือการกระทำ อะไรกำลังที่จะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณก็คือผลลัพธ์ที่เราเราผ่านมาแล้ว ในอดีตที่ผ่านมาเราเดินผ่านมาแล้วถูกไหมคะ เราผ่านสิ่งนู้นสิ่งนี้มาแล้ว แล้วความจริง ผลลัพธ์ก็กำลังจะเกิดขึ้น และนี่คือความสำเร็จของคุณโฟกัสในวันข้างหน้า และข่าวดีเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างกำลังที่จะเกิดขึ้นกับคุณ การเฉลิมฉลองความสุขเรื่องราวรื่นเริงนะคะ หรือว่าการไปต่อยอดในเรื่องของการงานธุรกิจการเติบโต หรือว่าการโยกย้ายไปสู่ในถิ่นฐาน แดน แดนไกลหรือว่าการย้ายตัวเองไปสู่มุมมองใหม่ๆนะคะ การผจญภัยเผชิญภัยกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเจอก้าวไม่เท้าก็อย่ายอมแพ้นะ เพราะว่าประสบการณ์ของคุณอย่างที่พูดทุกครั้งว่า ถึงแม้วันนี้มันจะรู้สึกว่า เราเคยเจ็บ เราเคยเราไม่อยากไปเลย เรากลัวการเดินทางคนเดียว เราไม่กล้าทำนู่น เราไม่กล้าทำนี่ เราไม่กล้าเปลี่ยนงาน งานใหม่มันจะดีไหม มันจะ work ไหม อะไรแบบนี้เราคิด คิดแต่แบบนี้มันก็ไปไหนไม่ได้ มันก็ไม่ได้ทำอะไร มันก็เป็น มันเป็นความคิดอะไรที่เราคิดแบบนั้นแหละนะคะ กล้าที่จะไป บางท่านอาจจะมี เหมือนบางอย่างอะที่ผลักดันให้คนได้ออกไป เช่นทำงานอยู่ที่นี่รู้สึกว่ามันดีแล้ว แต่ว่า พี่ที่ทำงานหรือว่า ใครผลักดันให้คุณอยากที่จะไปเติบโตที่อื่นอะไรแบบนี้ค่ะ มันมันก็มันก็มีแบบนั้น บางท่านก็ผลักดันตัวเอง แต่บางท่านก็มีพี่เพื่อนผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันให้คุณไป เพราะว่าเขาเห็นความเก่งของคุณ เห็นความสามารถของคุณ หรือว่าสิ่งอองค์กรที่ทำอยู่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ใน ใน ความสำเร็จเป้าหมายของคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันการทำงานมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมคะ มีสัญญาจ้าง มีมีมีพนักงานเป็นประจำอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณกำลังที่จะวางแผนอะไรคุณไปให้ได้ ผลักดันตัวเองให้ได้ สู้ให้ได้ เพราะประสบการณ์มันจะสอนให้คุณได้แข็งแกร่ง นี่คุณกำลังที่จะได้รับงานใหม่นะ โยกย้ายงานใหม่ ตำแหน่งใหม่ๆ ไลฟ์สไตล์ใหม่ วิถีชีวิตใหม่ๆ การออกเดินทาง การทำบล็อกก็ได้ การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ การเป็นคนที่มี create เรื่องของ personal branding ของตัวเองนะคะ สร้าง สร้างดีไซน์ออกแบบชุดอาหาร หรือว่าการทำกิจกรรม หรือว่าการเดินป่า หรือว่าทำอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเป็นตัวตนของคุณ สามารถที่จะสร้างสิ่งนั้นได้ สามารถที่ออกไอเดียอะไรใหม่ๆได้ โลกนี้คือโรงเรียนของเรานะคะ ทำให้เราได้ได้เรียนรู้ ได้ออกไปค้นหาความรู้ ออกไปใช้ชีวิต ออกไปท้าทายตัวเอง เพื่อที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุข เพราะว่าการที่เราท้าทายตัวเองมันมีความตื่นเต้น หัวใจเราทำงาน ร่างกายเราทำงาน เรามีความแข็งแรงด้วย ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงทางกล้ามเนื้อนะคะ สร้างกล้ามเนื้อ สร้างเรื่องของเส้นเอ็น การขยับขยายเคลื่อนไหวบางสิ่งบางอย่างให้ร่างกายเราแข็งแรง และจิตใจเราก็มีภูมิต้านทาน เราได้ออกไปสู่ธรรมชาติ ไปสู่ อากาศดีๆนะคะ สถานที่ที่อื่นที่เป็นอากาศออกซิเจนที่ดีทำให้เรารู้สึกมีความสุขสร้างความสุขได้นั่นแหละ แล้วเราค่อยกลับมาสู้ใหม่ทำงานใหม่นะคะ หลายๆท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ในเรื่องของการเดินทางเนาะในช่วง ปีใหม่นี้นะคะ พักผ่อนบ้างเอ่ย เดินทางไกลบ้างเอ่ยนะคะ หรือว่ากำลังที่จะวางแผนคิดอะไรจริงจังนะคะ สร้างสร้างตัวเองพัฒนาตัวเองนะ การพัฒนาตัวเองไม่มีที่สิ้นสุด และนี่คือความความร่ำรวยนะคะ กวินไม่ได้บอกว่าเราจะต้องร่ำรวยแบบไม่อยากร่ำรวย ความร่ำรวยหมายถึงเรานิยามได้ว่าเราร่ำรวยแบบไหนนะคะ เรามีเงินสักสิบล้าน เราก็ถือว่าเราร่ำรวยแล้วนะคะ สิบล้านเพื่อที่จะใช้ในวัยเกษียณ เวลาที่เราแบบเกษียณแล้วทำงาน เราก็จะมีเงินสำรองนะคะ มีเงินฝากดอกเบี้ยไว้เก็บไว้ไว้เป็นรายจ่ายของเราจนถึงวันนั้นของชีวิตนั่นเอง อยู่ที่เรานิยามความร่ำรวยนะคะ ห้าล้านแล้วก็ร่ำรวยแล้ว ถ้ารู้สึกว่าเราไม่มีหนี้ไม่มีสินอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเรามีเงิน เอ่อ เงินเดือน สองหมื่น มีรายจ่าย สองหมื่น แล้วก็จน <laughs> จริงๆนะทุกคนมันก็ไม่มีเงินเก็บนะ ติดลบติดลบไปไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้น King of Pentacles ก็คือความพยายามในการสร้างเนื้อสร้างตัว การพยายามที่จะมองหาสิ่งใหม่ๆ เผชิญหน้ากับความจริง เผชิญหน้ากับการสู้นะ สู้ด้วยลำแข้งของตัวเอง การตัดสินใจอะไรบางอย่างกับตัวเอง เพื่อ เพื่อทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ชีวิตที่จะมีการเติบโต แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปในวันข้างหน้า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนอีก แหมทุกๆคนไพ่หล่นออกมาแบบนี้ เปิดดีไหม เปิดดีกว่า ว้าว The Death Seven of Pentacles The Empress Ace of Swords ด้านหลังเป็นอะไร ด้านหลังเป็น King of Pentacles อีกแล้วนะคะ อยากให้เห็นนะคะ อยากให้เห็น คุณหนีไม่พ้นกับความอุดมสมบูรณ์ความสุข วิถีชีวิตของคุณเองที่คุณต้องการจริงๆ The Death เรื่องราวบางเรื่องเราก็ไม่สามารถที่จะ ที่จะทำให้รู้สึกว่า มันควรที่จะดี หรือมันควรที่จะจบลงได้แล้วนะ แต่บางเรื่องไม่ว่าจะเป็นอะไรมันก็คือการเกิดขึ้นยอมรับกับสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียความเสียใจ หรือว่าความท้อใจร่างกายต่างๆนานามากมายของเรา ใครมีใครมีโรคประจำตัว ใครมีความท้อในเรื่องของร่างกาย สุขภาพร่างกาย ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องฟื้นฟูร่างกายนะคะ กับทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น การสะสมอะไรเดิมๆเก่าๆนะคะ การเผชิญหน้ากับความจริงของมัน ยอมรับมันแล้วก็เริ่มต้น ปัญหาอะไรก็ตามแต่เมื่อสะดุดเมื่อเจอแล้วเรา ถ้าเราแบบไม่ยอมรับแต่เราข้ามความรู้สึกไปสุดท้ายแล้วก็กลับมาคิดกับมันอีก เพราะว่าปัญหาทุกปัญหาเวลามันเกิดขึ้น มันจะทำให้ มันจะทำให้เราเป็นกังวลนะ เป็นความกังวล เป็นความคิดมาก แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราใจแข็ง แล้วก็มองที่ปัญหา นั่งมองนั่งคิดกับมัน เรารู้สึกว่า อืม ยอมรับ อ๋อ เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไร แล้วสาเหตุมันคืออะไรนะ เราก็มองย้อนกลับไปสาเหตุของปัญหานั้นๆ ว่าคืออะไร เราก็จะรู้สึกว่า โอเค ยอมรับกับสิ่งนั้น เราแก้ไขใหม่ เริ่มใหม่ มันจะไม่เป็นแบบนี้อีก ให้กำลังใจ ให้กำลังใจตัวเอง ให้พลังตัวเอง ให้แง่คิดตัวเอง หาเหตุผลที่เป็นบวกให้ได้กับปัญหานั้นๆ แล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านไปได้อย่างแข็งแกร่งมาก ภาคภูมิใจในตัวเองมาก เพราะว่าคุณผ่านจุดที่ใหญ่มาแล้ว คุณผ่านจุดนั้นมาแล้ว คุณผ่านเหตุการณ์แบบนั้นมาแล้ว คุณก็สามารถที่จะนำประสบการณ์นี้ไปต่อยอดในเรื่องอื่นได้นะ ไปต่อยอดที่จะบอกแนะนำผู้ ผู้คนอื่นได้เช่นกันนะคะ เริ่มต้นใหม่กับชีวิต ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไร คือการเริ่มต้น มันก็คือการเริ่มต้นกับปัญหานั้น แล้วก็การเริ่มต้นกับ กับการแก้ไขปัญหานั้น กับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น Seven of Pentacles แน่นอนเราต้องหาหลักการหาความจริงให้กับตัวเอง มองหาความจริง มองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง ทำอะไร จะจัดการ จะจัดการอะไร การวางแผนอะไร ก็ต้องใจเย็นๆ คิดให้รอบคอบ อะไร อะไรที่เรา ถึงแม้ใจเรามันจะ มันจะรู้สึกว่าใช่ หรือว่ามันไม่น่า ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น แต่มองที่หลักการแล้วก็ความเป็นจริง เหตุผล มันสมเหตุสมผลไหม เราควรจะทำไหม เราจะต้องใจแข็งให้ได้นะ เราจะต้องใจเย็นให้ได้นะ กว่าที่เราจะประสบความสำเร็จ The Empress กว่าเราจะมายืนอยู่ตรงนี้ กว่าเราจะมีหน้าที่การงานที่ดี กว่าเราจะมีทรัพย์สมบัติ มีการเงินทุกอย่างพร้อมขนาดนี้ เราก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นยิ่งโตมากขึ้น เติบโตมากขึ้น ก็มีภาระมากขึ้น มีภาระความรับผิดชอบ มุมมองความเป็นผู้ใหญ่เหตุและผลที่มากขึ้น คุณกำลังเติบโต คุณกำลังเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะคะ กำลังมีคุณวุฒิวัยวุฒิในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าธุรกิจหรือการต่อยอดไปสู่สิ่งใหม่ๆ อาชีพใหม่ๆ หรือว่าการที่จะได้เป็นคุณแม่นะคะ การให้กำเนิดเกิดใหม่ของบุตรนั่นเองนะคะ หลายๆท่านมีความฝันที่จะได้อยากแต่งงานมีลูกนั่นเองนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี ใครที่อยากมีลูกเนาะ มีเรื่องราวที่คุณจะต้องตัดสินใจนะ Ace of Swords คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังได้รับคำตอบ คุณกำลังได้รับรู้ความจริง คุณกำลังได้รับเรื่องของการเงินการงานเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตแน่นอนแหละ สิ่งที่คุณโฟกัสคือความอุดมสมบูรณ์ความสุข โฟกัสสิ่งของชิ้นใหญ่ อยากเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก อยากที่จะเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ ก็ต้องมีระเบียบวินัย มีการวางแผน มีการวางแผนในอนาคต หนึ่ง สอง สาม สี่ จะทำอะไร แผนระยะยาวระยะสั้น แล้วก็แผนเรื่องของการเงิน แผน choice เรื่องของการเดินทางสถานที่ทุกอย่างเลยมันต้องคิด มันต้องมีการคิดต้องกลั่นกรองมาแล้ว ถึงจะได้เดินไปสู่เป้าหมายของคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณคิด แล้วคุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จมาก แล้ว คุณก็จะมีความฝันที่ได้บ้าน ได้รถ ได้ไปสู่ชีวิตวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ และหลายๆท่านก็กำลังที่จะได้สละโสดนะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังได้เจอเนื้อคู่คนรักคนที่ใช่ เป็นหนุ่มวินเทจสาวสมัยใหม่ smart girl เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เดียวกันนะคะ หรือว่าอาจจะ look ไลฟ์สไตล์นะคะ เหมือนที่หน้าไพ่ขึ้นก็ได้นะคะ ใส่หมวกแบบนี้ ไลฟ์สไตล์แบบนี้ แถบยุโรปแบบนี้ หรือว่าเอเชีย ทำให้เขาและคุณเป็นพลังงานที่ต่างนะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้เช่นกันนะคะ ทำให้รู้สึกว่าเขาคนนี้สามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิตได้ หลายท่านก็มีบุญบารมีที่จะได้คู่รักที่ร่ำรวยมั่งคั่งเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แต่แต่หลายๆท่านก็เจอคู่ที่สมน้ำสมเนื้อที่เข้ามาเป็นความรักที่ไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย แต่ก็มีความรับผิดชอบในตัวเอง ดูแล support คุณได้นั่นเอง กำลังได้รับคำตอบจากสิ่งที่ตามหา คุณกำลังได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณกำลังค้นหาตามหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอยู่ที่คุณตัดสินใจ นี่คือการตัดสินใจแล้วก็การตอบรับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากเลยค่ะทุกคนนะคะ Page of มันมีพลังงานบางอย่างเข้ามาท้าชนคุณนะ <laughs> ขออีกสักสองใบ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับ ทุกๆคนอีก ขออีกสักสองใบค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ทุกคนเมื่อสักครู่ไม่ได้เปิดให้ทุกคนเห็นไพ่ใบนี้ Page of Wands Page of Wands ขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้เอาขึ้นมานะคะ เพราะว่าเหมือนพลังงาน บางอย่างเข้ามาเข้ามาทำให้รู้สึกว่า จะต้องโชว์ไพ่อันเนี้ยนะคะ Two of Pentacles แล้วก็ Nine of Pentacles The Magician คุณสามารถสร้างความฝันของคุณให้กลายเป็นจริงได้ บอกเลยค่ะว่านี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ balance ตัวเองให้ดี วางแผนให้ดี บอกเลยค่ะว่าต่อไปนี้มีเรื่องราวที่คุณจะต้องเผชิญ เรื่องราวยิ่งใหญ่ของชีวิต เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝัน Page of Cups เกิดขึ้น Five of Wands เกิดขึ้น คุณกำลังวิ่งก้าวไปสู่เส้นชัย คุณกำลังสู้กับตัวเอง คุณกำลังแข่งขันกับตัวเอง กำลังแข่งขันกับเป้าหมายของคุณ แข่งขันกับความสำเร็จ แข่งขันกับการใช้ชีวิตการเดินทาง แข่งขันทุกเรื่องเลยในชีวิตนะคะ แล้วก็ความมหัศจรรย์กำลังเกิดขึ้นกับคุณ Page of Wands The Magician จะทำอะไรตั้งใจนะคะ ตั้งใจให้ดี แล้วก็ ตระหนักบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณให้ดี เพราะว่าสัญชาตญาณแล้วก็ความเป็นตัวเองของคุณนี่แหละ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณกำลังถูกเซอร์ไพรส์กับความสำเร็จในชีวิตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น เซอร์ไพรส์คำตอบที่จะได้รับ เซอร์ไพรส์การเดินทางใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณ เซอร์ไพรส์บุคคลที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อจะได้เจอ อันนี้เรื่องจริง และถ้ารู้สึกว่าคุณจะต้องลงทุนจะต้องทำอะไรตัดสินใจอะไร หาข้อมูลอะไรหาข้อมูลได้ด้วยตัวเองนะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆ สวยงามมากๆค่ะ นี่แหละค่ะ แค่นี้เองวันนี้ เพราะว่าเหมือนไพ่ต้องการสื่อแค่นี้ ถ้าบางอย่างถ้าต้องการจะโชว์นะคะ นี่คือความมหัศจรรย์ของไพ่จริงๆ ถ้าอยากจะโชว์ ไพ่จะให้โชว์ Key successful outcome to your problem ปัญหาของคุณที่มีจะได้รับการแก้ไขนะคะ ใจเย็นๆ มันกำลังคลี่คลายเป็นไปทางที่ดี Man กับ older man บางท่านกำลังได้รับการติดต่อได้รับข่าวดีจากคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าความเป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรเพื่อนใหม่หรือว่าข่าวดีจากจากคนเหล่านี้ หรือว่าการ support จากผู้คนเหล่านี้นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับหนุ่มรูปงาม สาวรูปงาม หรือว่าคนที่อายุมากกว่าคุณ Fortune Good Fortune ค่ะ โชคดีกำลังเข้ามาหาคุณ ความโชคดีโอกาสดีๆอะค่ะ เรื่องของงานเรื่องของการเงินเรื่องของการเดินทางกำลังเข้ามาหาคุณ มีโอกาสที่คุณเหมือนจะได้ไปท้าทายอะไรบางอย่างในชีวิต มีโอกาสที่คุณจะได้ไปไปทำสิ่งที่คุณรอคอย Success ประสบความสำเร็จ Marriage งานแต่ง Wedding กำลังเกิดขึ้นที่คุณ เรื่องของการเงินสวยงามมากๆเลยไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนอีก ใบนี้ออกมาแล้วนะคะ Home ค่ะ คำว่า Home คำว่าบ้าน คุณจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะ New Home New Attitude คุณจะมีบ้านเป็นของตัวเอง จะมีใครบางคนพาคุณกลับบ้านแหละ รู้สึกแบบนั้นเลยว่าเป็นความอบอุ่นมากๆ คุณกำลังเจอเนื้อคู่ของคุณ Bloom Surprise บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Bird กำลังมีจดหมาย กำลังมีจดหมายมาหาคุณ กำลังมีคนติดต่อหาคุณ ไม่นานจะมีคนติดต่อมาหาคุณกับข่าวดี คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใครที่คุณรอเป็นข่าวดีมากๆเลย มีคนเฝ้ามองเฝ้ารอคุณอยู่นะคะสำหรับบางท่านเหมือนกับว่า The Sun Happiness and Well-being ความสุขครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆ December ธันวาคม กำลังได้รับข่าวดีมากๆเลยสำหรับหลายๆท่านเลย นี่คือสิ่งที่สวยงามมากๆ ข่าวดีกำลังมา ข่าวดีที่คุณไม่คาดคิดว่าจะเจอกำลังมาหาคุณ และอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าจะเชื่อ ไม่น่าจะใช่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะบอกเลย เรื่องของการเงิน เรื่องของความรัก อะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จคุณกำลังที่จะประสบความสำเร็จ success ในชีวิตกำลังได้รับโชคดีโอกาสดีในเรื่องของการงาน การเงินเข้ามาแล้วก็ความรักเข้ามา สวยงามมากๆบอกเลยค่ะ ทีนี้มาขอคำตอบของไพ่นิดนึง อยากได้คำตอบ ขอคำตอบของไพ่สิ่งที่ไพ่อยากบอก ขอไพ่คำตอบค่ะ Compromise การพูดคุย Justice ขึ้นสองใบนะคะ ไพ่ออกมาแล้วนะ Yes ค่ะ Say yes ด่วนเลย Remain positive unlikely ทำไมต้องเป็น unlikely เพราะว่า opportunity เปิดโอกาส you already คุณพร้อมแล้ว unlikely เพราะว่าบางอย่างที่เราคาดคิดไว้มันไม่เป็นแบบนั้นนะคะ มันจะออกมาในบางอย่างที่แบบการ บางสิ่งเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้นะ เราน่าจะชนะนะ เราน่าจะแบบอะไรนะ เราไม่อยากคุยแต่สุดท้ายเราได้คุยอะไรแบบนี้ค่ะ มันต้องคุยกันก่อน มันต้องเจรจาแบบนั้น หรือว่ามันจะต้องมีแบบทางออกบางสิ่งบางอย่างก่อน ก่อนที่จะได้รับคำตอบข่าวดี ช่วงระยะเวลาบางอย่างก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบที่เราคาดไว้ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการวางแผนสำรอง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโฟกัสในปัจจุบัน ความ abundance กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และทุกคนก็ได้รับแล้ว เพราะคุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายด้วยนะคะ แข็งแรงทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ